สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือที่มีวิวหลักล้านเลยครับ ก็คือท่าเรือวัดโพธิ์นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ที่นี่เองก็ก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาลาพักคอยทั้งสองหลัง การนำต้นไม้มาปลูกที่บริเวณด้านบน และตอนนี้ก็มีป้ายชื่อมาติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเดินเก็บภาพบรรยากาศของท่าเรือแห่งนี้ให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนตอนนี้จะมีความสวยงามขนาดไหน และข้อมูลรายละเอียดจะมีอะไรบ้าง ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าของสน.พระราชวัง และด้านจุดนี้ก็จะเป็นสะพานเจริญรัตน์จุดนี้เองจะจุดเชื่อมต่อกันถึง 5 ถนนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนจักรเพชร ถนนราชินี ถนนอัสดาง ถนนสนามชัย และก็ถนนมหาราช ตอนนี้ผมเดินมาถึงฝั่งของถนนมหาราชนะครับ จุดนี้เองด้านขวามือก็จะเป็นมิวเซียมสยาม เดินถัดมาก็จะเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีตั้งตรงจิต และเดินเลยถัดออกมาด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นที่ตั้งของซอยประตูนกยูงก็คือด้านซ้ายมือจุดนี้ครับ เป็นจุดหมายแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่เราจะมาชมกันในวันนี้ จากจุดที่ผมอยู่ปากซอยประตูนกยูงจุดที่อยู่ติดกับถนนมหาราช มองตรงเข้าไปท้ายซอยก็จะพบกับศาลาพักคอยที่อยู่ด้านใน จุดนี้นะครับคือท่าเรือวัดโพธิ์เป็นท่าเรือที่ชาวต่างชาติรู้จักกันดี และเรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในจุดนี้เลยครับ โดยจุดนี้เองก็จะมองเห็นทั้งพระปรางของวัดอรุณ วัดกัลยาณมิตร และป้อมวิชัยประสิทธิ์ ช่วงที่ผมมาถึงจุดนี้ก็ประมาณ 16 นาฬิกานักท่องเที่ยวก็ทยอยมาที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยครับ และด้านหน้าจุดนี้ก็จะมีทั้งบันไดธรรมดาแล้วก็เป็นทางลาดให้บริการ ถ้าใครใช้วีลแชร์ก็สามารถใช้งานที่จุดนี้ได้นะครับ ด้านข้างท่าเรือจุดนี้ก็จะมีร้านอาหาร ยิ่งเข้าใกล้ช่วงเย็นช่วงค่ำก็จะมีนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางกันมาที่นี่ และด้านซ้ายจุดนี้ก็จะเป็นศาลาพักคอย โดยท่าเรือแห่งนี้จะมีทั้งหมด2หลังนะครับ ก็คือด้านหน้าจุดนี้เป็นหลังแรกจะอยู่ตรงทางขึ้นลง และด้านซ้ายมือเดินตรงเข้าไปสุดทางก็จะพบกับศาลาพักคอยอีกหนึ่งหลังครับ ก็คือด้านหน้าจุดนี้เลยครับ ครั้งที่แล้วที่ผมมีโอกาสเข้ามาถ่ายคลิปก็เป็นช่วงเช้า ประมาณช่วงเดือนที่แล้ว ตอนนั้นก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่เข้ามาอยู่ที่จุดนี้แล้ว แต่วันนี้ที่ผมเข้ามาถ่ายคลิป ก็เห็นว่ามีต้นไม้ขนาดเล็กเข้ามาอยู่ที่จุดนี้แล้วเช่นกันครับ ครั้งก่อนที่ผมมีโอกาสมาถ่ายคลิปที่นี่ ด้านหน้าจุดนี้บริเวณศาลาพักคอยก็จะมีนั่งร้านอยู่ครับ คนงานก็ทำงานกันอยู่ด้านบน แต่ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นศาลาพักคอย พื้นกระเบื้องทางเท้าในจุดนี้ บันไดธรรมดาแล้วก็ทางลาด รวมถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก็มีชื่อของท่าเรือวัดโพมาติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับท่าเรือวัดโพแห่งนี้ เดิมเป็นท่าเรือสำหรับโดยสารและขนส่งสินค้า ก็คือท่าเรือเขียวและท่าเรือขาว แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปทำให้ทรุดโทรมและพังเสียหาย ไม่เหลือสภาพท่าเรือในอดีต ทางกรมเจ้าท่าจึงบูรณาการทำงานร่วมกับวัดโพ เพื่อให้มีโครงข่ายคมนาคมที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถเชื่อมต่อระบบล้อรางเรือเข้าด้วยกัน อย่างสะดวกปลอดภัยทันสมัยและรวดเร็ว ลดปัญหาการจราจรทางบก ลดปัญหามลพิษ ตลอดจนเกิดทัศนียภาพที่สวยงาม อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมรอบเกาะรัตนโกสินทร์สำหรับองค์ประกอบในการก่อสร้างท่าเรือวัดโพธิ์แห่งนี้ก็จะประกอบไปด้วย อาคารพักคอยแบบทรงไทยหลังคาตีมุกจำนวน 2 หลัง มีพื้นที่ลานโล่งอยู่ที่ 1,400 ตารางเมตร ใช้สำหรับเป็นจุดชมวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยเฉพาะพระปรางของวัดอรุณที่สามารถชมได้อย่างสวยงามที่สุด ด้านหน้าจะมีโป๊ะเทียบเรือ 2 ตัวเป็นรูปตัว L ความยาวด้านเทียบเรือนะครับจะอยู่ที่ยาว 20 เมตร รับน้ำหนักได้ 100 คน พร้อมสะพานปรับระดับขึ้นลงโป๊ะกว้าง 1.5 เมตร ยาว 17.5 เมตร สามารถรองรับการใช้งานของผู้สูงอายุและผู้พิการก็ได้ครับ ในมุมมองส่วนตัวของแอดเองแอดคิดว่าก็เป็นท่าเรือที่มีเอกลักษณ์อย่างมากเลยนะครับสำหรับศาลาพักคอยทั้งสองหลัง ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวิวแบบหลักล้านเลยครับเห็นทั้งพระปรางของวัดอรุณที่สวยงาม ส่วนถ้าใครอยากจะไปวัดโพธิ์แค่ออกไปหน้าปากซอย ข้ามถนนมหาราชไปฝั่งตรงข้ามก็จะพบกับวัดโพธิ์นะครับ ในส่วนของการเดินทางมาที่นี่ก็มาได้หลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นเรือด่วนเจ้าพระยาลงที่ท่าเรือราชินีก็ได้ท่าเตียนก็ได้ แล้วก็เดินย้อนมาที่จุดนี้หรือรถโดยสารประจำทางก็ลงที่บริเวณด้านนอก แล้วก็เดินเข้าซอยประตูนกยูงมาหรือนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT มาลงที่สถานีสนามชัยแล้วก็เดินย้อนมาทางฝั่งของถนนมหาราชก็จะพบกับซอยประตูนกยูงจุดนี้นะครับ อีกเรื่องที่แอดจะฝากเอาไว้หน่อยก็คือตอนที่แอดมาถ่ายคลิปที่จุดนี้ ก็พบกับขยะลอยน้ำนี่เยอะอย่างมากเลยครับบริเวณท่าเรือวัดโพธิ์แห่งนี้ยังไงก็ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดด้วยนะครับเพื่อความสวยงามของประเทศไทยครับและก่อนจบคลิปในวันนี้ก็ขอฝากไว้หนึ่งเรื่องนะครับตอนนี้ผมเองก็เพิ่งเปิดเพจ Facebook มาครับชื่อเพจ Q LIKE เหมือนช่อง YouTube แบบนี้นี่นะครับแอดเองก็จะนำเกี่ยวกับภาพนิ่งต่างๆมาอัปเดตบรรยากาศความคืบหน้าให้ชมนะครับทางเพจ Facebook ยังไงก็ไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับคิวไลท์สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ